ฮัลโหล ครับ มื้อนี้ก็ บุญข้าวจี่เนาะครับเนาะ ประเพณีบุญข้าวจี่บ้านเฮานะครับ ชาวอีสาน ขอให้พี่น้องมีความสุขในการทำบุญเด้อครับเด้อ ขอให้มีความสุขทุกคนทุกคน นะครับ มื้อนี้ตั้งจิตตั้งใจมา ทำบุญ โดนๆ ได้เฮ็ดบุญเทื่อหนึ่งนะครับ บ่แม่นว่าสิได้เฮ็ดทุกมื้อเด้ โดนๆ เฮ็ดเทื่อหนึ่ง พี่น้องเฮาก็มีความสุข นะครับ ครับ มื้อนี้ได้ กราบอาราธนานิมนต์นะครับ พระคุณเจ้า นะครับ มาจากวัดดอนกอก ตำบลหัวช้าง สององค์นะครับเนาะ เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ จะได้ทำบุญร่วมกับพระสงฆ์ มีสามรูปพี่น้อง มีสามรูป ของพี่น้องเฮา นะครับ ตั้งจิตตั้งใจ มาจะมา ประกอบคุณงามความดีนะครับ บุญกุศลต่างๆ นะครับพี่น้อง ยกมือขึ้นใส่หัวแม่ใหญ่ ปากมุนิผู้มักใจนิ่ง บ่ติง ปรารถนายิ่งยิ่ง สาธุเด้อ สวัสดีเนาะแม่ใหญ่เนาะ นะครับ เอา ตามสบายนะครับเด้อ บ่คือวัดป่าเด้พี่น้อง วัดป่านี่บ่ได้ มาโสเหล่จังซี่บ่ได้ดอก นะครับ ต้อง สำรวม สำรวมเลยนะครับ ต้องสำรวม มาโสเหล่กันคือวัดบ้านบ่ได้ นะครับ วัดบ้านอิสระ นะครับพี่น้อง อิสระจาก เด็กหน่อยเด็กๆ ขนลูกขนเต้ามาหลายๆ ยามมีบุญมีหยังจั่งซี้ เขาสิได้สืบทอดนะครับเนาะ ลูกเต้าเหล่าหลานเฮา มาเห็นพ่อเห็นแม่ทำบุญก็จำไว้เด้ จำไว้ ว่าเจ้าของโตไปก็สิได้มาทำบุญแบบพ่อแบบแม่นี่ละนะครับ พี่น้อง เฮาก็ใส่หัว นะครับ เอา ม่วนๆ กันนะครับเนาะ มีเฟือกมีสลิง มื้อนี้นะครับ ทางบ้านหอยเฮา เพิ่นจัดเป็นกุ้มข้าวนะครับ กุ้มข้าวใหญ่ กุ้มข้าวเปลือกคือกันนะครับเนาะ พี่น้อง